Who's that Pokemon?
อาจารย์เอตัวเอง
โอเค จะเป็นครั้งสุดท้ายนะ ที่ฉันจะสอนแกเรื่องโปเกมอนนะไม่งั้นเราตกรอบงานแข่งทายชื่อโปเกมอนประจำปีของ Aishaverse แน่ๆ ตายสิแกก็รู้ว่าฉันมีปัญหาเรื่องการจำอ่ะ จะไปจำให้พวกตัวประหลาดหน้าตุ๋ยพวกนี้ได้ยังไงอ่ะ อย่าทำให้ไอช่าขายหน้าไปมากกว่านี้ได้ไหมคือเราติวกันมาทั้งคืนแล้วนะ เออไงก็ได้แหละ มันจะสำคัญยังไงอ่ะเอ้ยเงียบเหอะนะ เอาดิพูดตามนะ ฟูจิกิดาเนะคังคกรสชาเขียว ชิโตคังเงะกระบอมรสพริก ลิซาดอน มังกรโง่ โกดัก เป็ดเหลือง อิชิซึบุเตะ หินที่พร้อมจะต่อยหน้าแก เซดิกาเมะ เต่านินจา ฮูลิน เคอร์บี้ เคอร์บี้ไม่ใช่โปเกมอนย่ะอันนี้คาตาปี้หนอนชาเขียว เนียนเอ่อ แมวพูดได้ของแก๊งยากุซ่าไม่ตายสิ เอ่อ ดิกด้าอึวัว ดักทิโอ อึวัวหนึ่งกอง ยาดอน อะไรนะ ยาดองเหรอ โอ้ย คอยคิง แซลมอน โอ้ยตายสิ ไอช่าจากจักรวาลโพลีกอน คืออย่างน้อย เธอต้องรู้จักปิกาจูแหละ นี่อย่ามาดูถูกกันนะ ฉันรู้จักปิกาจูอย่ะโอเค แล้วตัวนี้อ่ะ ปิกาจูย้อมแมวที่ขายตามตลาดนัดไง โอ้ยตายสิทีมเราแพ้แน่ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย